เจ้าคืออ้ายล่ะ
สิเว้าพื้น
เราจะหูใจอยู่ เจ้าหูใจว่าเขาจะว่าพื้นเจ้า
อืมรู้จักแล้วเนาะ
อัดคลิปไปเรียบร้อยแล้วคนเปิดจะฟัง
พูดหลายเนาะ
คนละเว้าเรียงตำนานข่อยกับเจ้าความรักกัน
ตำนานรักนางไอ
อืม
ไอผาแดง
นั่งไง
อืม
ไอของอ้าย ตำนานรัก ของพี่ เอาจะนับตัวใช่ละ
เอามานำแน่เพิ่นกล้องนะ
เตรียมแล้วจิ
โอ้
อ้าว
ยเขาใส่กล้องเดียวมันเต็มแล้ว
จริงบ่แม่น มันจะได้ต้องเดียว โอ้ลงกับหูอืม โอ้ยเก็บเร็วบ่ได้เนาะ
เก็บทำได้
โอ้ยทำนี่แหละ อ้าว เก็บบ่เบิด ตอนนี้นอนนะครับ
เจ้าเรียนเจ้าป้าเจ้าป้าข่อยเจ้าฟัง ใส่บ่ถูก
เอาไฟฟ้าเจ้าตอนไหน
แล้วไปเยี่ยมบ้านแล้ววายตรงแล้ววะ
ตั้งรักซื้อ
เว้าอยู่ดอกถ้าขึ้นมาหยังข่อยว่า
สั่งรักแล้ววะ
บ่ขึ้นมามื้อนั้นข่อยก็สิได้ผัวใหม่อยู่นะ ถ้าขึ้นมาเฮ็ดหยัง
เอาบักขาวขึ้นคูนเห็นบ่
อืมเขาสิเปลี่ยนสไตล์ใหม่
แดงเพอเวอร์เพอเวอร์มาโลดเนาะจ้า
อืม อืม
ข่อยก็บ่รู้คือกันข่อยมาหยัง
ว่ารับกรรมรับเวรต่อมันเฮ็ดหยัง
จักมันมาจังใดของมันมันก็กลับมาซื่อๆของมัน
ว่าฮักข่อยก็ว่าโดดแท้เจ้าสิอยากอายไอ้ไอ้ชายเฮ็ดหยัง ฮักก็คือฮัก
ข่อยก็บ่รู้เด้แต่ข่อยฮักบ่ฮักข่อยกลับมาซื่อๆข่อยบ่รู้จักว่าข่อยสิไปไส
อือ บ่
บอกง่ายๆคือข่อยบ่มีทางไปบ่บอกอยู่นี่
เออ เออเจ้า
มีอยู่ในทางไปว่านั่นไปบ่เป็น
อืม
เดี๋ยวบ่เห็นทางไป
เจ้าเลี้ยวเห็นแตะข่อยบ่
มีแต่เจ้ากลับมาซื่อ
อืม
ข่อยก็เลยกลับมาหาเจ้า ขอยานเจ้าคิดฮอดข่อยเด้
เอาข่อย เขาบ่ได้คิดฮอดเจ้าเด้
โยงผมแม่นโทรไปหาคู่มือบ่โยง
โอ้น้ำมันสิออกโทรไปซุมื้อ น้ำเขาสิขายขายอย่างก็โทรลัดแล้ว
เอา เอากระโทษละเนาะย่านทั่วไปอันจุ่มหอยอื่นหมดเนาะ
ตัวไหนเราโยงทับใจบ่ได้เนาะไปออยเอาเนาะ
อืม
จังซั่นแหล้วก็โทรบ่โทรไปอ้อยนี่ก็บ่มีปัญหาก็บ่ได้กลับมาแล้วอันนี้ก็
เอออันนี้ออยแม่นบ่ตอดอยู่เรื่อยติ
ว่าไงถึงเงินสิออกก็โทรไปอ้อยอยู่หั่น
เอาเอาก็เงินเนาะ
เออ
หั่นแล้ว
อันนั้นเงินได้ล่ะ
อืม
เจ้าของก็ไปอ้อยก็อ้อยกลับก็อับมาตัวคนมันใจอ่อนแหม
เออ
มันคนใจร้ายเด้
ก็เลยยอมรับผิดอ่ะผิดก็ได้อ่ะ
จะบ่ออยก็บ่ปากว่าจง
เจ้าละพิษจ๋าเขาฟังนี่
โอ้สรุปแล้วจ้าออยแล้วซั่น
อืม
อ้อยตัวเงินสิออกที่ไหนก็โทรไปแล้ว
โอ้เขาสิขายยางบ่ได้บ่นั่นบ่
หาอย่างเลย ไปแล้วโทรไปแล้ว ลัดทางไว้แล้วย่านแต่เฮาหนี
อันนี้ดิ
จังไดเนาะก็กลับมาตัวหน่อยจุงเนาะ
โอ้
กลับมาตัวมันเงินบ่มีแล้วแหม
เออเอาจ้าคนเราไปเข้าข้างคนละได้บ่
ถ้าบ่กลับมาก็จะเฮ็ดจังไดแล้วก็หายไวๆมันบ่มีเงินเก็บบ่มีหยังก็
เออ
เออเงินน่ะฝากเขาเบิดแล้วติ
เออก็ อืม
มาหาเงินตัวเลยโยง
อืม
กลับมาคือตัวก็ซ้ำตบปลากันแล้วเนาะก็
เออ
ส่งเงินคือสำคัญอยู่คือเก่าอยู่ก็ เออกลับ
เอาเจ้าปลาแบบทรงบ่ทรงเงินเปิดกับไปใหญ่นะสกุลลูกไปมาหาข่อยเลยลงมือตัว
เออคันเดียวล่ะก็จังซั่นล่ะก็ขอแม่หลายมันก็ขอกลับมาตัวคนเนาะ
ให้ นั่น เออ
มันก็ฆ่าขอแม่อยู่นี่แม่
เออ
บ่มีอะไร
เออถ้าบ่มีขอแม่มันก็ไปโลดก็ไปก็ไปเลยนะบ่ได้กลับมาเด้
มันไม่ร้ายเลย คือเบาขึ้นหนาแท้เดี๋ยวนี้
เออนั่นล่ะความจริงเด้นี่ความจริง
โอ้ย
ไปโลดแล้วไปก็ไปโลดเออบ่บ่ต้องเกี่ยวข้องกันอีกเด้อก็นี่ก็จบเด้
เออ
อันนี้ก็โทรไปอ้อยอยู่น้ำก็สิออกเด้
เอา
เออ
อยากได้เงินเนาะ
ก็หันแล้วมันก็บ่จบแล้ว
เออกันนะ
กลับมาตัว
ต่อหน้าต่อหลังเว้ยโยง
เออ
อืมต่อแล้วต่ออีกอยู่
อืม
มาซะนะที
กลับมาสู่เจ้าตัวเป็นจังไดล่ะ
กลับตัว
อืมห่วยก็
จ้าบาด เป็นจังหวัดเฮาซุมื้อนี่ล่ะติ
ได้มารับกรรมเข้าสู่มือนี่ละรับกรรมต่อไปยังวะ
เออ
รับตะกี้บ่พอนะ ว่าตะกี้บ่พอมารับอีกคนนี้
ก็ทำเก่าหั่นล่ะค่ะตั้งแต่มื้อแรก ป้าป้ากันก็บ่แล้วก็ทำคือเก่าตัว โอ้ยเก็บผักบ่เป็นเนาะบัดนี้ เอเลี่ยปัดเตเฮ็ดก็ได้
เอาอัดวิดีโอบ่เยนี่
ดังเลยบ่
อืมก็ยังว่าเว้าพื้นคนบ่แซ่บ
โอ้
ห่วย
ย
วิดีโอละ
เว้าเฮ็ดหยัง
เอาไปตัดต่ออยู่ดอกบ่เดี๋ยวลงคำเว้านำดอก
บ่
เก็บเอาไปเฮ็ด
เอออย่าเอาลงก็เอาลงตัวบอกคือเจ้านั่นล่ะ
เออเว้าพื้นเจ้าตัว
อ๋ออัน
เอาอยู่เจ้ามาข่อยดีกว่าเออ
บ่มีคนเบิ่งดอกเรื่องนี้ แต่มันว่ามันดังครับ
ไปจง จังซี่เดี๋ยวคนมันมัก เขาจะมักยุ่งเรื่องของคนอื่นนะ
ว่า
โอ้ยเลเวลนี้ไม่ต้องสืบเลย
เขาเขาบ่สนใจดอก
ทะเลาะกันนี่ฟังขนาด ยินเสียงเอาหายกันแล้ว เงี่ยงหูฟังด้วย
ว้าระวังแม่เฒ่าได้ยินเด้อ เฒ่าพาแล่นเด้
เอาไปเฮ็ดวิดีโอแบบรีเร็วๆนะ
แต่ว่าเขาจะเขาคุยกันดีๆเขาคนที่บ่ค่อยฟัง จะหายกันนี่อ้าวมันหายกันยังค่อยฟัง คนเฮาเด้
จบ ไล่โซลาด้ากันนี่ไหมเฮา
เออด่ากันเลยจังซั่นจังซี่โอ้คนติดตามอ่ะ
บ่อึดแต่คนเบิ่ง
เวลาเขาบอกกันม่วนๆนี่อ้วนเดียวกดผ่านปื๊ดๆ
ของมือ
โอ้ย ไปไอ้ก่อน ไหวบ่เร็วไอ้ก่อน
ที่ว่า
เอาอยู่ไอ้กล้อง
จงตีเดี๋ยวนี้ได้จะบอกเสียงหน่อยได้จ้ะ
ฮะ
จะบอกเสียงอย่างสันได้ว่าเขาแกว่าจงตีเดี๋ยวนี้ได้
จังหวะ เมื่อวานกับจังสี่ล่ะ ซื้อขี้มูกขี้ตาออกมาสิละว่าจงไอ้จงตีบ่ว่าจัง โอ้ยยังว่าไอ้ไปหรอก
คุณตาแตก
ที่ปวดไตปวดหันบ่ ตีเมียบ่มันคนจังซั่น
ตีตีเมียบ่
บ่จำเป็นก็บ่ตีเด้
ตีซื่อๆเนาะ โอ้ยแม่ข่อยให้เจ้ามาตีข่อยได้บ่ได้มาตีข่อยเนาะ เจ้าตีข่อยทั้งนั้นเขาแจ้งตำรวจจับเลยไป
ก็หาอะไรให้จะ
ข่อยเขาหาตีเอ้า
ทำร้ายร่างกายบ่
ข่อยทำลายร่างกายเราได้ข่อย
โว้ย กล้าบ่
เอ้า ลองมือสุดว่า
คอยนี่แหม กล้าบ่
กล้าบ่
ตาตีเมียบ่ที
กล้าตีบ่ โอ้กี่ไร่แต่ว่าคิดไปคิดมา แต่ว่ามือทำไม่ได้ เขาเฒ่าเร็วเถอะวะ
เอียงเขา
ครับ
บอกกับผู้สาวจะเฮ็ดไว้เนาะ
บ่เก็บที่
ก็เฒ่าทั่ว
มีสองสุดได้อยู่นี่บ่
จะไปเบิ่งในคือข่อยเฮ็ดไว้ตอนเช้าคนหน่อย
อืมขึ้นไม่เห็นบ่
เอองามที่อ่อน
อ้ออ้อ
อืม
เขาจะเฒ่าเนาะ
อืม เฮ็ดหยังก็บ่คือตะของเห็นบ่ เบิ่งผู้ข่อยเฮ็ดโลดมาทีหลังก็บ่ได้เก็บดอกเขาเจ้ามาเก็บ ไปดี
แจ้งไว้ยังคักบ่จ้า
เออแต่ว่ายังค่ะก็บ่ได้เก็บดอก
บ่ได้เข้าซ้ำที่
เข้าแปดเอ้ยเรื่องรถ
ไว้คักบ่
เขาครับ
บ่
เอาเฮาเขาเฮาได้เตี้ย
เขาเขาเฮาเจ็ดเอ้ยบ้าเขาเขาเฮาแปดเออสิบ้าบ่ไอ้จงเจ้าเว้าผิด
เอาข่อยคือเขาดีอยู่เออ อืม
เจ็ดหรือเข้าแปดนี่แหละ
เอาเอา
เฮา
เออ
เอาเจ็ด
แปดนั่นเขาเจ้าเฮาเจ็ดนั่น
น่าจะเข้าเจ็ดเข้าเจ็ดนี่แหละ
เออเฮาเจ็ดนั่นเขาเจ้า
เอาเจ็ดเข้าเจ้า
พอดีเก็บได้ช่วงนี้แต่ว่าสันทอดมือแท้ๆมันเผาบ่
เข้าเจ้าบ่เก็บอันบ่อันรองกลางของบ่
คือลองกลาง
มันจะสิเฮ็ดจังไดเนาะ
หรือบอลหินเฮาเนาะ
เดี๋ยวนี้